เอานะครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ผมนะ SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะซึ่งในวันนี้นะฮะผมจะมารีวิว add-on นั่นเองนะฮะก็เป็น add-on เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมนะก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใน Minecraft นั่นเองนะฮะดูภายนอกอาจจะแบบ เป็นหุ่นไม้ธรรมดาธรรมดานะครับผมนะก็ เนี่ยถ้ามันมีเอ่อ monster หรือ เอ่อ monster เอาง่ายๆคือ monster นะที่มันทำร้ายเรานะมันก็จะ ตุ่ม เรียบร้อยบินขึ้นไปบนฟ้านะแล้วก็ลอมตกมาตาย เออเออเรียบร้อยนะครับผมนะก็ซึ่ง monster ต่างๆนะก็น่าจะเป็นสภาพเดียวกันหมดเลยนะครับผมนะสำหรับ add-on นี้นะก็สามารถไว้แปะไว้รอบบ้านได้เลยนะ เออเอ้าโดนตัวเองเลย <laughs> นะก็เป็นสิ่งไหมครับเออสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใน Minecraft นะครับผมนี่ฮะ โอ้โหโคตรโหดนะฮะก็ ซึ่งเอาไว้บูชาได้นะผมก็ไม่รู้มันบูชาไง <laughs> น่าเดี๋ยวผมจะลองปรับเป็นโหมด survival ดูนะว่ามันจะทำร้ายเราหรือเปล่านะครับผมนะฮะ เออบินไปหมดเลยนะครับผม ก็สำหรับ add-on นี้ก็ถือว่ามีประโยชน์นะฮะมันไม่ทำร้ายเรานะก็มีประโยชน์มากนะฮะ ผมไม่รู้ว่ามันจะมี drop หรือเปล่านะ แต่เราก็สามารถฆ่ามันได้อยู่ดี เฮ้ยมันไม่ทำร้ายเราด้วยโอ้โหอย่างนี้ต้อง นี่ฮะวายเครื่องเส้นนะครับผมเนื้อเน่าเอาเนื้อเน่าไปกิน อ่า <laughs> เนื้อเน่าไปกินโอเค เราอยู่ใกล้ซอมบี้โอ้ยเจ็บ เออตายนะครับผมนะก็อย่าไปอยู่ใกล้มันนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วงั้นฝากกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะฮะกำลังใจผมคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบาย
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม